ช่วงที่สองครับของคิวทอง OnTv ครับโดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับในช่วงนี้ครับก็กลับมาพูดคุยกัน
ครับ
<coughs> นะครับในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับกับทางกูรูนะครับวงการสายคิวไทยครับคุณศักดารัตนสุบรรณซึ่งวันนี้เราจะให้คุยเรื่องของแมนนครปฐมนั่นเองนะครับว่าเป็นอย่างไรเมื่อได้สิทธิ์ไปแล้ว
ใช่ อืม ครับผม
อนาคตจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
นะครับ
ครับผมในช่วงนี้ครับเล่าขานตำนานคิวครับ
เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
เอาละครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณบีคุณจุ้ยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดาครับก็สัปดาห์นี้ครับคงให้พี่ดาพูดถึง การประสบความสำเร็จของนักกีฬาไทย
อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผม
นะครับอีกครั้งหนึ่งครับก็คือแมนนครปฐมครับที่ไปคว้าแชมป์
อืม
นะครับสนุกเกอร์เยาวชนชิงแชมป์เอเชียมานะครับก็ดูแลวอนาคตที่จะไปเล่นอาชีพต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับให้พี่ดาพูดถึงนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับ
อ่าได้คือคืออย่างนี้แมนเนี่ยต้องบอกว่า ได้กลับไปเล่นอาชีพอีกครั้งหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นโชค แล้วก็เป็นเรียกว่าฟลุกก็ได้ เพราะเดิมทีเนี่ยอินเดียเขาจัดชิงแชมป์เยาวชนเอเชียเนี่ย
ครับ
ในเดือนมีนาคม
ครับ
อืม
พอใครได้แชมป์จบปุ๊บ อ่าปลายพฤษภาก็ต้องไปแข่งอาชีพเลย
ครับ
เหมือนเหมือนฤดูกาลเนี่ยใช่ไหมพอพอเดือนพฤษภาพฤษภาปุ๊บทุกคนเนี่ยต้องเข้าสู่ระบบการเล่นอาชีพ
ครับ
แต่เนื่องจากสถานการณ์ในอินเดียช่วงช่วงเดือนมีนาเนี่ยเขาเกิดมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี
ครับ
ครับ
ทำให้เหตุการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่เขาก็เลยเลื่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์เยาวชนเนี่ยเลื่อนมา
อืมครับ
ทีแรกก็บอกเลื่อนไม่มีกำหนด นะ พอเขาเลื่อนออกมาปุ๊บก็เป็นอัน เป็นอันว่า โควต้าที่จะไปได้ได้เล่นเอเชียอของ ของของสนุกเกอร์เอเชียแชมป์เยาวชนเอเชีย ซึ่งจะต้องจบเดือนมีนาคมเนี่ยมันไม่ทันกับที่เขาจะต้องไปเล่นในเดือนพฤษภาคม
ครับผม
เพราะว่าเขาไม่มีการแข่งขันไง
ครับ
อืม
มันก็เลื่อนมาแข่งขันจน จนเดือนมิถุนาเนี่ย เดือนมิถุนานี่ก็กลายเป็นว่า ใครได้แชมป์เนี่ยก็ต้องไปแข่งขันฤดูกาลหน้า
อืม
ใช่ไหม
อ๋อครับ
ครับ
พอฤดูกาลนี้มันเล่นไม่ทันนั่นเนี่ยเขาแข่งกันไปแล้วหลายรายการแล้ว
อืม เท่ากับว่าโควต้าของอาชีพโลกจะหายไปที่หนึ่งก่อนในฤดูกาลนี้
เข้าใจไหม เออเขาไอ้ปีนี้เนี่ยโควต้าเอเชียเนี่ยจะหายไปก่อน
ครับ
ครับ
หนึ่งที่เพราะเยาวชนมันมันไม่ทัน
อืม ครับเดี๋ยวอย่างนี้ไวการ์ดอย่างต๋องก็เสียบได้เลยฮะ
แล้วแล้ว อ่าอ่าก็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 เป็นนั้นว่าแมนเนี่ยโชคดีตรงที่ว่า
ครับ
ไออินเดียมันเลื่อนพอเลื่อนปุ๊บ
ครับ
เดิมทีเราส่งไฟนครนายกไปแข่งขัน
อืม
พอ
อืม
ครับ
เขาเลื่อนปุ๊บแล้วจังหวะที่แมน ตกจากสนุกเกอร์โลกมาแล้วเรารู้แล้วหลังจากเดือนเมษารู้แล้วว่าแมนเนี่ยไม่ผ่าน
ครับ
ครับ
ตกเราก็เอาชื่อของแมนเนี่ยเสียบมาแทนไฟ
ครับ
มาแทนเจ้าไฟเพราะว่าไฟเนี่ยส่งมาชิงแชมป์เยาวชนโลกก็ดีชิงแชมป์เอเชียก็ดีชิงแชมป์อะไรต่ออะไรเนี่ยตก
อืม อืม
อืม
รอบกลับมาตลอดเรา
ครับ
ครับ
ก็เลย มีมาตรการว่าต้องลงโทษซะบ้างเพราะว่า
อืม
อืม
ถึงเวลา ซ้อมไม่ค่อยซ้อมเท่าไหร่
อื
อ๋อครับ
ก็เลยเปลี่ยนตัว
ม ครับ
ครับ
จังหวะที่แมนกลับมาพอดีก็เอา
โอ้โห
ครับ
แมนเนี่ย แข่งขันแทน แล้วก็โชคดีว่าแมนเนี่ยกลับไปไปคราวนี้ก็ไปได้แชมป์แชมป์ตามความคาดหมาย
อืม
ครับผม
ครับ
ซึ่งเราก็เก่งอยู่แล้วว่าแมนมันต้องได้แชมป์แน่เพราะคราวนี้เนี่ยที่อินเดีย มันไม่มีจีน
อ่าครับ
อืม
อ่าไม่มีจีนไม่มีพวกอันตรายเลยมีฮุสเซนตัวเดียว
อ่า
ครับ
ไอ้ฮุสเซนที่เป็นแชมป์โลกอิหร่านเนี่ย
ครับผม
ครับ
ไม่รู้จะมาแข่งทำไม ได้แชมป์ทั้งเยาวชนโลกทั้งแชมป์เอเชีย
อ๋อ
แชมป์อะไรต่ออะไรได้สิทธิ์ไปเล่นอาชีพอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ก็ยังมาแข่งขันอีก
อืมครับ
ครับ
ทำให้เขาเสียสิทธิ์เปล่าๆแล้ว
อ่าครับ
อืม
ตัวเองแชมป์โลกแล้วก็ไม่ไปด้วยนะ
อ๋อ
ฤดูกาลที่แล้วก็
ไม่ไม่ไม่เล่นอาชีพโลกด้วยฮะ
เออไม่ได้ไปเล่น
ใช่ ใช่
แม่ทำให้เสีย เสียโอกาสของคนเอเชีย
ครับจริงๆมัน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
ในเมื่อแมนเนี่ยได้กลับเข้าไปเล่นอาชีพอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันระหว่างผู้ปกครอง
อืม
ของของแมนเนี่ยทั้งพ่อแม่เรียกมาคุยกันว่า
ครับ
ครับ
แมนเนี่ยต้องขัดเกลาไอ้พวก นิสัยเดิมๆออกไปให้หมดก่อนขั้นแรกก็คืออยากจะให้เขาบวช
อ่า ครับ
บวชซะช่วงระยะหนึ่งเพื่อจะทำให้จิตใจสงบเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโดนมรสุมในเรื่อง
อืม ครับ
ล้มคิวเนี่ย
ล้มคิว
อ่า
สำคัญ
ใช่ครับ
ครับ
จะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่แต่ว่าทำให้จิตใจของนักกีฬาเนี่ยมันมัน
อืม
มันไม่ค่อยดีมันบั่นทอนไป
มันหดหายไปเยอะ
อ่า
นะครับ
ไม่มีความมั่นใจ
มันเหมือนของมีตำหนิเลย
ครับ
ก็เลยทำให้ผลการแข่งขันนี้ออกมาไม่ดี
ครับ อืม
ตกรอบแรกๆก็เป็นส่วนใหญ่
ครับ
อันนี้ก็บอกผู้ปกครองเขาก็เห็นด้วยว่า
อืม
อืมครับ
หลังจากที่จบแรงกิ้ง ที่จันทบุรี
ครับ
มันเหลือสองรายการถ้าจบ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเนี่ยก็จะให้แมนบวชสักสามอาทิตย์
อืม
อืม
จากนั้นก็เตรียมตัวเล่นแข่งขันเพื่อที่ จะไปเล่นอาชีพในฤดูกาลหน้า
ครับงั้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวิ่งเต้นหาเรื่องผู้สนับสนุน
อ่าครับกำลัง
นั่นแหละครับ
เพราะ เออว่าตอนนี้สมาคมก็เหนื่อยเพราะว่าเพราะว่า เอ่อมีนักกีฬาที่จะต้องรับภาระหลายคน
ครับ
สี่คนนะตอนนี้
ครับ
คือคนคนหนึ่งใช้งบเท่าไหร่ครับคุณศักดาครับตอนนี้ครับจริงๆเลย
ล้านแปดนะ
ล้านแปดครับ
แต่ละคนเนี่ยประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อนมีแข่งแค่หกเจ็ดรายการตอนนี้มันเป็นสิบเอ็ดรายการใหญ่
ครับ อืม
อืม
แล้วก็เจ็ดรายการย่อย
ครับ
ไอ้สิบเอ็ดรายการใหญ่คือแรงกิ้งโลก
ครับ
แล้วก็ไอ้รายการเล็กๆก็คือรายการเอเชียนทัวร์บ้างยูโรเปียนทัวร์บ้าง
พี ทีซีนะฮะครับผม
อันนี้เนี่ยมันมีคะแนนสะสมทั้งนั้น
อืม
อืม
จึงจำเป็นที่จะต้องไปแข่งขัน
อืม
ครับ
ถ้าเราไม่แข่งขันเนี่ยก็เหมือนกับ เราถูก ลดคะแนนไปไง
เสียเปล่า
อืม
แม้ว่าคะแนนมันจะน้อยแต่ก็ยังดี
นะฮะอืม ครับ
ครับ
มันก็สะสมเอาไว้เรื่อย
ก็ต้อง ก็ต้องตะเวนเก็บสะสมไป
ครับผม
ๆเออหลายรายการมันก็รวมกันก็เป็นหลายคะแนนเหมือนกันอันนี้
นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าสำคัญเนี่ยอย่างเนี้ยวันเนี้ย เดชาวัฒน์เอฟแล้วก็หมูปากน้ำกำลังที่จะแข่งขันเอเชียนทัวร์ที่จีน
ครับ
ประเดิมวันนี้
หมูชนะสี่ศูนย์เลยครับคุณศักดาครับ
เนี่ยเขาแข่งขันกับจีน ครับ
หมูชนะไป สี่ศูนย์ ช่วงที่เราอัดรายการอยู่เลยฮะครับผม
อ่า เออ เห็นไหมชนะแล้ววันนี้
ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็แล้วก็เออก็ดีล่ะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามันต้องสะสมทำไมงั้นเรา เราไปเล่นรายการใหญ่แล้วก็ตกรอบแล้วเราก็ไม่มีคะแนนอะไรพวกนี้
อืม ครับ
อัน
อืม
เก็บเล็กผสมน้อย
นี้ถือว่าเดินทางมาถูกแล้ว
ครับ
และการไปเล่นเอเชียนทัวร์เนี่ยนักกีฬาควักกระเป๋าเองหมดนะ
อืม
ครับ
ไม่มีผู้สนับสนุน
ครับพี่พี่ดาครับผมถามผมถามนิดนึงครับกรณีของเงินสนับสนุนเนี่ยล้านแปดเนี่ย
เนี่ย
จำเป็นต้องให้กับทางสมาคมไหมคือถ้ามีคนแบบ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นคือ
มอบให้กับเด็กเลยเนี่ยล้านแปด
อ่าถ้าให้กับนักกีฬาเลยโดยตรงนะ
ครับ
อาจจะไม่ถึงก็ได้
อ่า
เพราะว่านักกีฬาเนี่ยเขาจะใช้เท่าที่จำเป็นแต่
ครับ
อืม
ถ้าผ่านสมาคมเนี่ยมันจะต้องมีรายจ่ายจุกจิกอย่างเช่นค่าโทรศัพท์
อืมค่าประสานงานค่านู่นนี่เนี่ยอ่า
ค่า อะไรติดต่ออะไรค่าทำวีซ่าอะไรพวกนี้ไง
ครับ
อ่าครับ
แต่ถ้าผ่านสมาคมคิดว่าล้านห้าก็น่าจะพอถ้าไม่ผ่านสมาคมนะ
อืม
ครับ
ครับ
เพราะว่าล้านห้าน่าจะพอ
อืมเพราะว่าแม็กก็ยังมีเวลาหาสปอนเซอร์
อืม
เออยังมี
นะเ
มี
เวลา
พราะว่า
ปี
ที่จะ
ไปเล่นปีหน้านะครับ
เต็มๆ ครับ
ครับ
ครับผมเอออ่าสำหรับแมนนี่ตอนนี้ครอบครัวทุกอย่างโอเคหมดปรับอ่าทัศนคติเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะว่าแมนเป็นเด็กที่มีฝีมือมากนะครับ
อ่าอ่าอ่าก็ดีเด็กก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
จะห่วงตรงนิดเดียวตรงที่ตรงที่เริ่มจะมีแฟนแล้วเริ่มจะ
อ๋อ
เริ่มเริ่มจะมีแฟนแล้ว
อ๋อคนคน
อ๋อ
นี่มาฝึกซ้อม
รูปหล่อฮะรูปหล่อ
มาฝึกซ้อมที่ ที บี ซีพาแฟนมาเฝ้าประจำเลยเหมือนกัน
ครับ
อ่านะฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็น่าเป็นห่วง
ครับ
เพราะว่าถ้าถ้ามีแฟนมีอะไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้ ไอ้การฝึกซ้อมเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนก่อน
อืม
อืม
ห่วงนู่นห่วงนี่อะไรพวกนี้
ครับ ครับ
ครับผมอ่านะฮะครับผม
ครับ
ครับ
ก็คอยติดตามผลงานของทัพนักสอยคิวได้นะครับช่วงนี้เนี่ยโอ้โหพาเหรดกันเข้าไประดับโลกเพียบเลย
อ่ะครับ
นะฮะวันนี้ขอบคุณคุณศักดานะครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ก็แฟนมาเฝ้าบ่อยๆเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งก็ดีเหมือนกันนะฮะเห็นบ่อยๆจะได้เบื่อครับ
<laughs> กลัวไม่เบื่อดิ ฮะ
นะฮะเพราะแฟนนักสนุกเกอร์นี่สวยทุกคน
อ่าครับ
นะฮะเอาละครับพักสักครู่ครับช่วงหน้าอาจารย์ต่ายพิจิตรโชว์ครับ
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย